สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับนะเขาเรียกว่าชุดรอบเช้าเหมาถาดนะครับ พี่ได้มาหนึ่งถาดเลยนะครับ เทลงเลยนะครับ มันก็อาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรอยู่ในซองหลากหลายนะครับอ่าหลากหลายครับพี่นะครับลองรับชมหน้าพระดูนะครับในชุดเช้านี้นะครับเพิ่งประสบความสำเร็จเมื่อตะกี้เลยนะครับเพิ่งได้มานะครับได้มาผมก็เลยเทให้นะครับลองดูหน้าพระนะพี่นะความหลากหลายของเรานะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ชื่อนี้นะพี่นะไม่มีซ้ำจำเจแน่นอนนะครับดูเด็ดเพจใหม่เช่นเคยนะครับฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมฝากคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับในการหาพระบ้านๆต่อๆไปนะครับไอ้เขาพระบ้านเนี่ยเป็นแบบไหนมันจริงหรือเปล่านะครับเขาพระบ้านนะครับ พระเราไม่คัดอยู่แล้วพี่มารับชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับรายการแรก เดี๋ยวลองรับชมดูนะพี่นะนี่ครับพี่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ด้านบนนี่แหละนะครับอ่าเบอร์โทรนะพี่นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แล้วก็อ่าสำหรับรายการแรกผมจัดเป็นตรงนี้เลยนะครับอันนี้วัดปราสาทพี่นะครับเนื้อเทานะครับอ่าเขาเรียกว่าโซนเนื้อเทาแต่เขาอาจจะเก็บแบบเออมันอาจจะมีเนี่ยเนี่ยตรงนี้หัวเข่าเนี่ยไม่รู้ไปโดนอะไรมันอาจจะแบบด่างๆนิดๆเห็นไหมมันจะเป็นรอยแบบจะจุดดำๆนิดนิดนิดเดียวนะนิดเดียวถือว่าพระยังยังยังคงความสวยอยู่นะ นี่พี่พระบ้านจริงๆนะครับไม่มีมาแอบอ้างหรือมาอิงนิยายพี่ดูรูเสียบเดิมนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับสำหรับปู่ทวดกับพี่โรยแร่ด้านหลังเป็นเม็ดดำๆนะครับเผื่อท่านใดจะเอาไปใช้พุทธคุณนะครับในชุดรอบเช้านะผมเพิ่งได้มาพี่นะครับอันนี้คือราคาเบาเป็นราคาโปรโมชั่นผมบอกแล้วนะครับไม่มีดึงเอาไปสามร้อย ปู่ทวดวัดปราสาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยสามร้อยนี่อย่างเหรียญเนี่ยอันนี้เหรียญก็ไหลทองเหรียญจริงๆพี่ก็ดูกันออกว่าเหรียญแท้นะครับอันนี้อ่าเนี่ยดูดิเนี่ยเหรียญแบบเดิมมากดิพี่ดูเนี่ย ผิวบ้านๆแบบเขาเก็บเลยหลวงพ่อผาง นะครับพ่อผางว่าอุดมคงคาไงพี่นะหลวงพ่อผางไงเหรียญยอดฮิตเหรียญยอดนิยมมาพี่นะเรื่องแคล้วคลาดเรื่องเมตตาเรื่องโหพี่นะครบถ้วนนะครับหลวงพ่อผางนะแล้วเหรียญแท้พี่นะครับนี่ ด้านหลังเขาเขียนว่าเก้าเก้าเก้าบาทนะเขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญขวัญถุงปลอดภัย มั่งมีสีสุขนะครับเหรียญหลวงพ่อผาง นะครับมาเหรียญหลวงพ่อผางพี่นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังมา พ่อผางเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับพ่อผางวัดอุดมคงคานะสามร้อยบาทนะครับผมบอกแล้วพระได้แบบไหนจัดให้เลยนะครับนี่อย่างเต่าที่ผมไปได้มาเนี่ยดูเนี่ยอันนี้เป็นเต่าของรุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งนะครับเป็นของหลวงปู่แขกไง นี่นะครับหลวงปู่แขกผิวเดิมๆเลยนี่ผิวบ้านๆเนี่ยรุ่นหนึ่งเห็นไหมรุ่นหนึ่งนะครับหลวงปู่แขกครับพี่วัดสุนทรประดิษฐ์นะมาวัดสุนทรประดิษฐ์นะพี่นะแนวฝักไม้ดำฝักไม้ขาวอะไรเขาน่ะนะครับน่าจะใช่อ่าน่าจะใช่ครับพี่นะอันนี้เป็นเต่านะ เต่าหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์ นะครับอ่าเต่าปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์เอา รุ่นหนึ่งนะครับพี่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 อย่าลืมนะรุ่นหนึ่งนะครับสามร้อยนี่เป็นไงฟังราคานะครับว่ารุ่นสามร้อยเหมือนกันนะครับแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านใดแบบจะเอาไปศึกษาและสะสมนะครับ แล้วก็ ผมว่าพระได้มาเมื่อเช้าเหมือนจะเยอะมันก็ลงไปลงมาไม่เห็นจะเยอะเท่าไหร่เลยนะครับไม่เห็นจะเยอะเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญอันนี้เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะผิวแบบไม่ผมเห็นเขาตอกโค้ดไงผมก็เลยนำมาฝากเนี่ยเขาตอกตรงนี้เนี่ย เนี่ยตัวตอกนะตัวตอกนะ เนี่ยตัวตอกเนี่ยพี่เห็นไหม เห็นไหมดูดิตัวตอกนะเนี่ย นะเป็นปู่โต๊ะนะเป็นเหรียญปู่โต๊ะเป็นเนื้อแบบน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะไม่ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างจะสร้างพิเศษเสริมวาระใดนะครับเพราะว่าได้มาแบบเนี้ย นะครับอ่าได้มาแบบนี้เลยพี่เอาเอาสามร้อยปู่โต๊ะนะครับเหรียญปู่โต๊ะมีตอกโค้ดสองโค้ดอ่ะน่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์ไหมเนี่ยสองโค้ดอ่ะ เขาตัวตอกนะครับตัวตอกเอาไปสามร้อยปู่โต๊ะ ปู่โต๊ะสามร้อยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดที่เขาเก็บไว้น่าจะเป็นชุดพวกปืนแตกนะปืนอันนี้แจกแม่ครัวเนี่ยไม่ใช่ปืนแตกอย่างเดียวด้วยนี่มีแจกแม่ครัวด้วยเนี่ย อ่ามีแจกแม่ครัวอันนี้ชุดปืนแตกพี่อ่านะครับนะหลวงพ่อเงินปืนแตกอ่ะที่เขากำลังนิยมกันอ่ะ นะว่าที่เขากำลังนิยมมาพี่องค์หลายหลายร้อยนะนะอ่าองค์หลายหลายหลายร้อยที่เขาเก็บกันอยู่อ่ะอันนี้เจ้าของเดิมผมว่าน่าจะเก็บใส่ห่อไว้แบบนี้แหละนะครับเออเขาน่าจะรวบรวมได้เก็บใส่ห่อไว้แบบนี้ผมเอาสามร้อยแล้วกันห่อนี้นะ นับง่ายๆไปเลยนะห่อนี้ไปสามร้อยนะครับไม่ต้องไปขายแยกองค์หรอกพี่ ใช่ไหมไม่ต้องไปแยกองค์นะครับมาแบบนี้เราให้แบบนี้ดีกว่านะครับนะแยกองค์เดี๋ยวงงนะครับอ่าแยกองค์เดี๋ยวงงนะครับแล้วก็สำหรับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จริงๆอ่ะเป็นเข่าตุ่มนะนะครับพี่พี่จ๋าวัดเกตเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาดีเนื้อหาจัดจ้านครับพี่สำหรับวัดเกตพิมพ์เข่าตุ่ม นะครับอ่าวัดเกตพิมพ์เข่าตุ่มเนื้อหาดีเนื้อหาจัดจ้านเนี่ยพี่เอาสามร้อยเข่าตุ่มข้างฝนนะดูดิ เห็นไหมนะครับไอ้ตรงเนี้ยเป็นเศษคล้ายๆจีวรเลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวดิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคล้ายๆเศษจีวรเลยไหมเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยตรงนี้มุมเนี่ย นะครับนี่มันคือเรื่องจริงนะครับอ่านี่มันคือเรื่องจริงนะครับเข่าตุ่มครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงทุกอย่างมันครบอะองค์ประกอบพี่เนี่ยพวกเศษไม้เศษก้านธูปเนี่ย สามร้อยนะครับเข่าตุ่มนะครับอ่าเข่าตุ่มไปสามร้อยบาทนะครับเข่าตุ่มสามร้อยนะครับเต่าเฮ้ยวันนี้มีเต่าเยอะนะชุดบ้านเนี้ยตั้งแต่ว่าเขาน่าจะชอบเต่าแน่เลยนะครับอ่าผมว่าน่าจะชอบเต่าแน่พี่ดูเขาเลี่ยมไม่ใช้เดี๋ยว อันนี้เขาเลี่ยมแล้วนะครับอันนี้เขาเลี่ยมแขวนไงมันก็เลยอาจกรอบมันก็อาจจะเก่าๆจืดจางไปบ้างที่เขาลงเขาได้ลงลงลงยาเหรอเนี่ยรับทรัพย์เงินไหลมาเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยรุ่นรับทรัพย์เงินไหลมานะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ย วัด อะไรวัดบ้านหนองจิกเหรอ ปีหกอะไรวะเนี่ย สองห้าหกสองไหมหรืออะไรนะนะครับหลวงปู่แสนอ่าเต่าหลวงปู่แสนนะครับผมก็ไม่รู้หรอกที่ไหนนะนะครับเต่าหลวงปู่แสนนะนะครับเอาเอาเป็นเอาเป็นว่าเต่าหลวงปู่แสนแล้วกันเขาเขียนไว้ นะครับตอกเลขสองสองนะอ่าเลขคู่เลขคู่นะครับเลขคู่แล้วเบิ้ลด้วยนะสองสองนะครับอ่าสองสองเอาเอาสามร้อยเผื่อท่านใดแบบกำลังเก็บนะมีลงยาแดงนะมีลงยาแดงเป็นเต่ามังกรนะนะเออเป็นเต่ามังกรพี่เอาสามร้อยเอานะครับมาแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะครับมาแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะครับเฮ้ยส่วนอันเนี้ยพี่นะครับองค์เนี้ยจริงๆเป็นผมว่าเขาน่าจะลงทองไว้ด้านหลัง นะครับเขากลัวพระเขาสึกหรือเปล่าพี่อันนี้เป็นพันกลางเลยนะอ่าพี่ดูผิวแล้วกันพี่ดูผิวดูเม็ดกรวดนะครับอ่าพี่พี่สามารถศึกษาจากผิวและเม็ดกรวดได้ด้านหลังก็จะมีคราบทองนะครับเหมือนเขาลงทองด้านหลังไว้พี่เห็นไหมเนี่ยเหมือนเขาเอาทองไปทาไปอ่ะนะครับเหมือนเขาทาทองไว้ด้านหลังเลยพี่นะครับทาเฉพาะด้านหลังด้วยนะเห็นไหมทาเพื่อรักษาผิวด้านหลังด้านหน้าเขาเปิดให้เห็นเขาได้ให้เห็นความสวยความงดงามนะครับอ่าเปิดให้เห็นความสวยความงดงามครับพี่เอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับนี่รัวเลยนะนะครับพี่จ๋านี่รัวเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นพระสัน มีพระสันเนื้อชินกับเนื้อดินพระสันชัยนาทพี่นะครับอันนี้เป็นพระสันเลยนี่บ้านๆเนี่ยนี่นี่ดูพระสันบ้านๆนี่เป็นแบบไหนบ้านจริงหรือเปล่าเนี่ยดูเนื้อเนี่ย พระสันชัยนาท เห็นไหมเนื้อดินนะอันนี้เป็นเนื้อดินนะนะครับอย่างแรกเลยเริ่มต้นจากเนื้อดินนะครับอ่าอย่างแรกเนื้อเริ่มต้นจากเนื้อดินก่อนนะครับอันนี้เก่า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 จริงๆครับพี่พระสันเนื้อดินเราสามร้อย นะครับเนื้อดินสามร้อยเนื้อชินดีพี่นะครับเนื้อชินนี่หูดูดินะครับเก็บเก่าขนาดไหนพี่เนี่ยระเบิดปีแย่ร้าวรั่นนะครับน่าจะเป็นเนื้อชินเงินแล้วล่ะนะครับเนื้อโซนนี้คือเนื้อชินเงินครับพี่นะครับพระสันนะครับนะพระสันชัยนาทโอ้โหพี่เอ้ยเนื้อชินเงินซะด้วยนะครับพี่จ๋าเนื้อชินเงินซะด้วยนะครับสักสามร้อยนะครับไม่ไม่รู้จะชินอะไรล่ะนะครับสามร้อยเท่านั้นนะครับรวยอย่างเดียวไม่เหลียวแลใครคนนี้นะครับราคาแบบนับราคากันเองพี่แบ่งปันนะครับได้มาแบบไหนเราต้องแบ่งกันครับพี่นะครับร่วมสนุกไปพร้อมๆกันองค์นี้ปากน้ำครับพี่นะครับพี่ดูผงช็อกนะครับพี่จ๋าผงช็อกเดิมๆเลยพี่นะครับพระผงของขวัญปากน้ำ สวยจริงนะครับอ่าสวยจริงครับพี่หลังยันนี่เป็นแท่งเป็นร่องเป็นลึกลงไปเลยสามร้อยนะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับองค์นี้จอบ นี่พี่ดูจอบเนี่ยนะครับสำหรับจอบองค์นี้พี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับจอบนะ นะครับนะโอ้โหลึกปึ๊กปากพี่นะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นห้วยเขนหรือจะเป็นบางคานอันนี้ก็ก็ได้ร่วมกันพิจารณานะครับไม่ว่าจะเป็นคราบเนื้อความเก่าเนื้อโลหะ เอาเอาราคาแบบแบ่งปันนะพี่นะนะครับราคาแบบแบ่งปันนะจอบใหญ่นะสามร้อยนะครับเผื่อท่านใดแบบเร่งเห็นแล้ว จี๊ดจริงเออเร่งเห็นแล้วจี๊ดจริงสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับนี่สามร้อยแล้วองค์นี้เส้นได้ดูเนี่ยดูเขาเก็บไปเนี่ยนะพิมพ์เส้นได้องค์นี้หูพี่เนื้อเก่าลึกปึกปักนะครับเออเนื้อเก่าลึกปึกปักนะพระองค์นี้พิเศษอย่างคือบางไม่หนา นี่บางเจี๊ยบเลยนะพระองค์นี้บางมาก นะครับดีนะนะครับผมเทมาไม่แตกอ่ะนะเพราะไม่มีกรอบใส่ไม่มีอะไรใส่ไว้เลยอ่ะ นะครับเราได้มาเราไม่ได้ดูไงนะครับหูดีนะ นะครับนะไม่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 แตกนะครับนะหูอยู่ในกล่องมาแบบนี้เลยนะเอออยู่ในกล่องมาแบบนี้เลยเนี่ยนะครับฝาปิดผมแยกออกไว้น่ะ เอาสามร้อยการเส้นได้พี่นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวหาซองใส่ไว้ก่อนโอ้โหมาแบบมาแบบหวาดเสียวเลยนะครับแตกไปโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับแล้วแตกไปเรียบร้อยเลยอันนี้อะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าชุดล็อกเก็ตแล้วกันนะครับชุดล็อกเก็ตพ่อเดิมอะ เนี่ยมีสามรูปเลยพี่นะครับชุดชุดล็อกเก็ตเขามีชุดตะกรุดสามกษัตริย์นะครับด้านหลังสองดอกนะพี่นะเออด้านหลังสองบานนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นยันนะครับนะก็จะเป็นยันหลวงพ่อเนี่ย มาแบบนี้เลยเนี่ยเอาไปสามร้อยนะครับอ่าสามร้อยนะครับจะมาแบบไหนก็ช่างนะครับนะราคาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับอันนี้จริงๆอะเป็นพระอันนี้ผมไม่รู้ที่ไหนเนี่ย มาติดมาแบบนี้เลยพี่เนี่ยเออติดมาแบบนี้เลยอันนี้เป็นพิมพ์ของบางขุนพรหมครับพี่เป็นพิมพ์ไสยาสปางไสยาสเลยพี่นะนะครับคือเนื้อพระสวยเนี่ยพี่พระบ้านๆมาเขาจะเก็บแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่เหมือนที่อื่นที่ใดอ่ะนะครับเออมันจะไม่เหมือนกันไหมดูโซนเนื้อโซนเนื้อองค์นี้มีความเก่าและเป็นก้อน เอาลองสังเกตจากเนื้อด้านในได้ นะครับเออเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันได้เลยพี่เห็นไหมเราสังเกตจากเนื้อด้านในได้เก่าและเป็นก้อนนะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ย โอ้โหด้านหลังยังก็กายศาสตร์นะครับเนื้อเป็นก้อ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 นเนื้อสวย เอาสามร้อย นะครับเนี่ยให้ทั้งถุงเนี่ยมาแบบนี้ก็ให้แบบเนี้ยเอาไปสามร้อยบาทนะครับคือให้แบบในราคาที่แบบเบาๆนะครับอ่าให้ในราคาที่แบบเบาๆแล้วองค์เนี้ยพี่นะครับองค์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อที่แบบพี่ดูนะรอยเหนอะนะเห็นไหมพระแบบเห็นไหมพระเดิมจริงถ้าถ้าทั่วไปมันจะไม่ใช่เนื้อแบบนี้ อันนี้เป็นหลังระฆังเขาเรียกร้อยร้อยร้อยปีหรือร้อยสิบห้าปีนะครับเอาลองดูแล้วกันพี่เนี่ยจะเป็นระฆังแบบนี้เลย เนี่ยจะเป็นระฆังแบบปั๊มตายางบางๆนะตายางไม่หนาตายางจะเป็นเส้นคล้ายๆหมึกซึมบางๆเห็นไหมตายางจะเป็นคล้ายๆเส้นหมึกซึมบางๆแล้วด้านหลังจะเห็นมวลสารชัดเจนแล้วจะเป็นรอยเหนอะ เนี่ยพี่ดูพระธรรมชาติเนี่ย เอาสามร้อยนะครับสมเด็จหลังตายางนะครับหนังตายางไม่เอ่อด้านหน้าแตกลายงานะนะครับไม่ได้ใส่ในกรอบใดๆทั้งสิ้นเลยมาแบบนี้เลย อืมเอาใส่ถุงไว้ให้พี่เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อก็อันนี้ดูเขาเรียกมานะเลี่ยมสามห่วงแล้วดูรอยเขาแขวนมาเนี่ยแขวนจนกรอบลั่นหมดแล้วพี่นะครับแขวนจริงแขวนจนกรอบลั่นหมดแล้วพี่นะครับสำหรับองค์นี้เอาแบบราคาแบบได้หวาดเสียวได้แบ่งปันเลยนะนะครับสำหรับสิบทัศนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่วัดดอนยายหอมสิบทัศหล่อโบราณ เห็นไหมสิบทัศหล่อโบราณนะพี่นะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาสามร้อย แล้วสิบทัศเอาสามร้อยบาทนะครับสิบทัศสามร้อยแม่นางกวักปูอิ่มครับพี่นะครับเนื้อออกโซนดำเลยเนี่ยปูอิ่มครับพี่สัญลักษณ์แบบเนี้ยเนี่ยหน้าตาท่านจะเป็นแบบเนี้ยไม่มีวัดอื่นครับพี่นะครับนอกจากนะครับแม่นางกวักปูอิ่มวัดหัวเขา นี่ครับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแม่นางกวักเขาจัดจ้านพี่ผิวหิ่งๆเลย เอาไปสามร้อยนะครับนี่แทบจะไม่มีราคาอื่นเลยนะนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้เหมือนหลุดกรอบไหมได้ยินเสียงอยู่นี่ไงนี่ไงเนี่ยเหมือนหลุดกรอบนะเนี่ยฟังเสียงเนี่ย เหมือนหลุดกรอบนะแล้วแต่ เจ้าของอ่ะเขาใช้อยู่แล้วเขาไปให้ช่างเขาเลี่ยมเขียนว่าวัดใหม่บางขุนพรหมนะครับอ่าวัดใหม่บางขุนพรหมนะครับปีสี่เจ็ดนะครับอ่าปีสี่เจ็ดครับพี่วัดใหม่บางขุนพรหมนะ เนี่ย เจ้าของค่อยช่างเลี่ยมเลเซอร์นะครับเลี่ยมเสร็จแล้วเขาก็นะครับเอาไว้ใช้นะครับแล้วเนี่ย เนี่ยพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับปีสี่เจ็ดนะพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม เนื้อสวยมากผมว่าเนื้อเดิมๆเลยเนื้อแบบเนี้ยเนี่ยดูเนื้อเด็ เห็นไหมพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มปีสี่เจ็ด บางขุนพรหมเอา เอาไปสามร้อยนะครับอ่าบางขุนพรหมนะสามร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมสามร้อยนะครับเอาก็พอพอได้นะวันนี้อ่าไปเล่นไปเล่นมานี่พอได้เลยนะนะครับพอเยอะเหมือนกันนะครับอ่าพอเยอะเหมือนกันองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมนึกว่าเป็นธรรมดานะด้านหลังเป็นยันเนื้อพี่และเป็นยันของหลวงปู่ทิมวราชไล่นี่แหละนะครับใจความสำคัญนี่ หลังเป็นยันห้าเนี่ยยันหลวงปู่ทิมเลย แล้วลึกด้วยนะดูการกดเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่พระถอดนะพี่นะอันนี้พระกดจริงดูเดี๋ย ลึกเป็นมิติเลย ผมเอาสามร้อยแล้วกันนะครับหน้าตาแบบเขาเรียกหน้าตาสะสวยเลยนะครับเออเอาสามร้อยบาทนะครับสำหรับองค์นี้พี่สามร้อยนะครับสามร้อยนี่ได้หวาดเสียวได้แบ่งปันเลยอ่าสามร้อยได้หวาดเสียวได้แบ่งปันกันเลยล่ะนะครับได้แบ่งปันแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโร นะครับพี่พี่คมกิฟเป็นไงเนี่ยดูหน้าอาจารย์ฟั่นเนี่ยนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโร นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นสองนะครับอ่ารุ่นสองครับพี่นะครับงานสร้างโบสถ์น้ำนะครับสร้างโบสถ์น้ำก็พี่เอาสามร้อยนะครับคมกริบ สามร้อยบาทนะครับอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์ฟั่นเอาไปสามร้อย อาจารย์ฟั่นสามร้อยใบเสมาเนี่ยดูดูแขวนมาเนี่ยนะครับอ่าพี่ดูว่าแขวนเนี่ยฐานสูงด้วยใบเสมานะชินราชใบเสมาฐานสูงนะครับอืมสวยจริงพี่สวยไม่ต้องไปอิงนิยายเลยดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูคราบดูธรรมชาติได้เลยพี่นะครับร่องรอยคราบความเก่าต่างๆนะครับอ้าวร่องรอยคราบความเก่าต่างๆสำหรับองค์นี้ชินราชใบเสมาฐานสูง สวยเดิมและธรรมชาติ เอาเอาสามร้อยนะชินราชใบเสมาฐานสูงนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันไหนก็ไหนๆก็จะหยิบอันนี้มาแล้วเนี่ยดูดิพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นกล่องของหลวงพ่อพัดไหมนะครับใช่ไหมเนี่ยเขาผมเห็นเขียนนะอันนี้อันนี้พรหม พรหมวิหารอายุยืนเนี่ยนะครับก็จะมีพรหมวิหารอายุยืนอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นมงคลเศรษฐีปีหกสามอันนี้รุ่นไหนอะนะครับเอออันนี้รุ่นไหนอะเดี๋ยวผมดูให้นะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยพี่นะมาอยู่ในกล่องเขาเลย นี่มีคงมีโค้ดนะครับหลวงพ่อพัด อันนี้เป็นยาแดงนะอายุยืนพี่นะครับ เขาเล่นกันไหมไม่รู้ไม่ผมก็ได้เหมามานะพี่นะนะไม่รู้เล่นหรือไม่เล่นนะนะครับเออไม่รู้ว่าเล่นหรือไม่เล่นนะครับเป็นเหรียญอายุยืนอ่ะ นี่เราใส่ไว้ก่อนนะครับเออเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนด้านหลังมีโค้ดด้วยนะ นะครับเออด้านหลังมีโค้ดด้วยนะ เนี่ย อายุยืนอ่ะ นะครับอายุยืนแล้วก็เหรียญอะไรอันนี้อันนั้นอันนี้เป็นอะไรนะมงคลเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย อันนี้เป็น เหรียญ เหรียญอะไรวะเนี่ยมงคลเศรษฐีครับพี่นับรุ่นมงคลเศรษฐีนะ เอางี้ว่าสามองค์นี่นะนะครับเนี่ยมีอันนี้ก็เป็นมงคลเศรษฐีนะเอางี้สามองค์นี่นะ สามองค์เอาสามร้อย เนี่ยครับสามองค์เอาสามร้อยพี่นะครับมาแบบนี้เลยเนี่ยมัดยางมาด้วยผมว่าให้ยางไปด้วยเลยเนี่ยเอาสามองค์สามร้อย นะครับง่ายดิ นะครับเดี๋ยวไปเล่นรายการอื่นต่อนะครับเออเพราะว่าพระยังอยู่อีกหลายรายการนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับพี่ดูองค์นี้นะนะครับอันนี้คือเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวคือเอ่อเก่าจริงพี่เก่าแล้วมีมีร่องรอยแบบแต่งนะครับอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอาจจะมีเนื้อเกินเนี่ยเป็นรอยแต่งเห็นไหม เจ้าสัวหล่อโบราณพี่นะครับมีรอยแต่ง นะครับองค์นี้หล่อโบราณนะพี่นะนะครับเออมีร่องรอยแต่งแทงตะไบเก็บงาน เนี่ย เห็นไหมมีร่องรอยแต่งและแทงตะไบแบบเก็บงานนะพี่ เจ้าสัวหล่อโบราณนะ สามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับเจ้าสัว นะครับเจ้าสัวสามร้อยนะครับเจ้าสัวสามร้อยนี่ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์กลางมั้ยแต่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่อะพิมพ์ใหญ่จะยาวกว่านี้หน่อยอ่าพิมพ์ใหญ่จะสูงกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่สนิมแดงแน่นอนเนี่ยพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเป็นพิมพ์กลางนะ โอ้ยังสวยอะนะครับเนื้อยังสวยจริงๆหลังรางปืนนี่พี่อันนี้เป็นของสุโขทัยนะ นะครับพี่พี่จ๋าหลังรางปืนสุโขทัยนะครับ เอาสามร้อยผมบอกแล้วใครไวใครได้อะสามร้อยบาทนะครับ สุโขทัยได้มาเดิมๆนะครับพี่ก็ดูหน้าพระได้เลยเนี่ยเดิมๆแล้วก็เต่าใหญ่เนี่ยนี่ดูเขาเรียกไม่ใช้เนี่ยอันนี้รอยแขวนยังอยู่เลยเนี่ย เต่าใหญ่นะโอ้โหเบลเลอร์เทอร์เลยพี่ เงินเฟื่องฟูนะครับอ่าเงินเฟื่องฟูนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรพ่อหลิวเหรอหูตอกโคตรได้คมกิ๊บดูดิ ดูต่อตอกเลย อันนี้เป็นปีหกศูนย์นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นเงินเฟื่องฟูครับพี่นะครับเจ้าของเขาชอบเต่านะผมว่านะผมดูจากอ่าลักษณะหลายๆอย่างแล้วเจ้าของเขาชื่นชอบเต่าแน่นอน เพราะว่าเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเต่าประมาณ สามสี่ องค์นะอ่าเต่าประมาณ สามสี่ องค์นะนะครับที่ผมเห็นเต่าเนี่ยนะครับ อันนี้สร้างที่ไหนเนี่ย เขาเขียนอะไรเนี่ย เนี่ยอ อาจารย์ชนสร้างเหรอใช่ไหมเนี่ยอจุดชนนะ ปีหกศูนย์นะครับเอา เอาไปสามร้อยนะครับเราก็ไม่ค่อยรู้ที่มาที่ไปเขาหรอกพี่นะครับได้มาแบบเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยพี่บางขุนพรหมเป็นพิมพ์เกศบัวตูมไหมเป็นบางขุนพรหมไหมหรือเป็นวัดคือเป็นบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าหรือไม่ใช่ศูนย์เก้าหรอน่าจะเป็นวัดระฆังร้อยปีอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมแต่เจ้าดูดูการเจาะกรอบเดี๋ยว คือพระผมไม่ได้มาแกล้งเก่านะครับพี่คือเขาเก่ามันจะแต่แต่แต่ดั้งแต่เดิมแต่บ้านเขาอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกพี่ประวัติจะที่มาที่ไปแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่ที่รู้ว่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมแน่นอน นะครับเนี่ยผมมองว่าเป็นเกศบัวตูมแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับบางอย่างเราไม่ได้ถนัดเลยพี่นะครับเออบางอย่างพระก็มีหลากหลายเป็นโหนะครับนะเป็นหมื่นๆอย่าง เราไม่สามารถรับรู้ได้ทุกอย่างเลยพี่นะครับแบบนี้เนี่ยผมก็ไร้ซึ่งความรู้นะครับเอาก็เอามาแบ่งปันเพื่อเผื่อใครถนัดนะครับเออเผื่อใครรู้หรือดูเป็นนะครับแต่เนี่ยเดิมๆอยู่แล้วพี่พระมันไม่ได้มาแกล้งเก่าเอาสามร้อยเกศบัวตูม สามร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้รูปหลวงพ่อกวยได้ได้มาแบบนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นจีวรด้วยนะเอ้ยไม่จีวรในพยัญนะพยัญจานมือ เนี่ย อันนี้เก่าดูดิเก่าจนแบบหูกรอบเหลืองเลย ไม่ใช่เก่าธรรมดานะพี่นะเขาเรียกว่าเก่าจนกรอบเหลืองเลยอ่ะ เนี่ย ดูดินะครับเป็นหลวงพ่อกวย เป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็จะมีรูปภาพท่านมีรูปแล้วไปสเกลด้วยนะไปเก่ากึกเลย สามร้อยนี่นะครับรูปพ่อกวยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้มันหลุดกรอบได้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะ อ่าเราขออนุญาตแกะแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็หลุดกรอบแล้วพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์วัดระฆังพี่เกศบัวตูมนะครับโอ้โหดูเนื้อเนี่ยนะครับองค์นี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าจัดจัดจ้านเลยล่ะ อืมเนื้อเป็นก้อนเลยพี่เห็นไหม นะครับพี่พี่จ๋าเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ นี่เกศบัวตูม นะครับพี่จ๋านี่เกศบัวตูมครับพี่นะครับเป็นน่าจะเป็น น่าจะเป็นเกศบัวตูมของวัดระฆังนะ โอ้โหพี่สุดๆ เห็นไหมเกศบัวตูมวัดระฆัง เอาห้าร้อยขอห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เนื้อจัดจริงนะอันนี้เนื้อจัดจริงขอห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ สำหรับองค์นี้ อันนี้เป็นไม้แกะครับพี่นับอันนี้หลวงพ่อเงินอยู่แล้วพี่นะครับนะไม้โพแกะ นี่ไม้โพนี่นี่บ้านๆนี่แห้งๆแบบนี้ดิพี่นะครับบ้านๆมันต้องแห้งๆแบบนี้สิพี่นะครับมันถึงจะมันนะครับมันถึงจะเล้าใจอ่าถึงจะมันถึงจะเล้าใจ นี่มันมันเล้าใจนะสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ อันนี้เป็นพระนาดูนนะครับโอ้โหพี่ดูนี่นาดูนเนี่ยนะครับเออพระกุนาดูน นะครับพระกรุ นาดูนดูดิ สวยดั้งเดิมสวยธรรมชาติเลยนาดูนเนี่ย เราดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหเป็นไงดินเนี่ยดินนาดูนเนี่ย เอาสามร้อย เออนี่ดินนาดูนเลยพี่ สามร้อยบาทนะครับนี่นาดูนนะครับนะกรุนาดูน นาดูแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นอ่าน่าจะเป็นของปีรันนะครับดูไข่นะเนี่ยพี่ผมให้พี่ดูไข่เนี่ย อันนี้ปีรันพิมพ์เป็นพิมพ์ปลกโพ ดูดิเห็นไหมดูไข่ดูธรรมชาติเนี่ย ปิรันปกโพ สวยจริงนะครับเห็นไหมเนี่ยปีรันนะ เอา เอาสามร้อย ปีรันสามร้อยบาทนะครับพระปิตาอันนี้สำริดเลยนะครับนี่ออกสำริดเลยพี่หลวงพ่อทับวัดทอง อืมอันนี้เขาแขวนใช้มาเห็นไหม อันนี้เขาเรียกเปิดหน้าเปิดหลังใช้นะนะครับเออเปิดหน้าเปิดหลังมีนะหลังก็หน้าเลยโดนนี่ข้างไม่โดนเห็นไหมเปิดหน้าเปิดหลังใช้มาเลยพี่ดูนี่ดูนิ้วนิ้วเป็นนิ้วอ่านิ้วเป็นนิ้วนะครับหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่ โอ้เอาห้าร้อยพระทับวัดทองนะ แล้วก็รายการสุดท้ายแล้วท้ายสุดครับพี่นี่ องค์นี้พี่นัทนะครับที่ผมดูมานะองค์นี้แบบโอ้ยปึกเลยพี่ดูเนี่ยฐานคู่บางขุนพรหมนะครับอ่าฐานคู่บางพรมอันนี้ส่องแบบห่างๆก่อนนะครับยังไม่ต้องแกะส่องแบบห่างๆส่องจากในกรอบระยะไกลนะครับส่องจากในกรอบระยะไกลครับพี่นะครับฐานคู่บางขุนพรหมโอ้โหพี่สุดยอดแห่งความเก่าแต่อันนี้เป็นตลับหลังปิดนะขออนุญาตแกะนะครับ ดูพี่เก่าขากรอบเลยพี่ดูเลยนะครับไม่ได้เก่าธรรมดาเก่าขากรอบเลยเนี่ยขออนุญาตแกะนะนะครับอันนี้หูพี่เดิมเดิมสุดๆแล้วนะครับนะนะครับเออถ้าถ้าช่วงบ่ายๆต้องหลักพันพี่นะครับนะองค์นี้ต้องหลักพันแน่นอนดูดูฟอร์มพระเดี๋ยว นะคุณพี่จ๋าคุณพี่ดูฟอร์มพระคือเป็นฟอร์มพระที่ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยในคราบกรุแบบแน่นๆไม่มีโรยเลยนะครับแน่นๆฝังลึกพิมพ์สวยพิมพ์ลึกนะครับเห็นไหมเนี่ยฐานคู่บางพรม นะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์คมกิ๊บเลยเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย นี่ดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ดูคราบกรุด้านหลังนะครับนะเป็นไข่ไข่เป็นไตๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นไข่ไข่เป็นไตๆเป็นฟองเขาเรียกฟองเต้าหู้นะครับอ่าเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครับ เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรายการท้ายนี่ขอเลขมงคลนะนะครับนะจบรายการท้ายของเรานะครับขอเลขมงคลเลยพี่ช็อตเด็ดพระเครื่องขอเลขมงคลหน่อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ